ครับผมขอบคุณครับ ข้างหลังนี่แรงดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงต่อไปจะหันไปหาบ้างนะโอเคไหม เออก็วันนี้ดีใจมากนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาถึงที่นี่เลยนะครับมาขอนแก่นมาร้องเพลงให้กับทุกคนฟังนะครับไฟไฟพังแล้วนะฮะ นอนหนูดับไปแล้วนะครับตัวหนึ่ง <laughs> นะต้องเปลี่ยนแบตแล้วแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอีกสองเพลงมาฝากกันไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ฟังแท้ รู้ด้วยว่าจะร้องเพลงอะไร มีเพลงที่วาดมานะครับผม มา
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้คือวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร
ข้างหลังร้องไปร้องเพลงนี้
วันที่อะไรอะไรก็ดูเธอเหมือนจะไกล
ใจกันวันนี้จะเจออะไรก็ดูเธอเหมือนจะไกล
ระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น
เออ
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา
อะไรก็ดูฉันเหมือนจะไกลใจใจอยากให้เราอะไรกันยังที่รักที่ชอบเธอเราเรา
คือการพูดมาดีๆฉันพร้อมให้ใจยินดี
ทุกอย่าง
ไม่อยากเจอยังไงก็ยังจะลองจะได้จะมายังไง
ใน
ตัวยังไงไม่ได้แค่ช้าก็เป็นไป
มีความแค่
เธอยินดีเธอพร้อมที่จะยินดีไหม
แม่
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ก็แค่ไม่อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปจะทำยังไงอยากหยุดเวลาไว้ มีวันที่มันปลอดภัย มีเธออยู่เคียงข้างกาย ของเรา
แฟนคลับจากกรุงเทพถึงกับอึ้งนะฮะ โรงพยาบาลขอนแก่นนะฮะ ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับผม ยินดีที่ได้เจอทุกคนครับ ยินดีที่ได้เจอนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างจะแวะไปขอนแก่นคุณนุชสบายดีไหม มา อยากเข้ามาหน่อยครับ มาพร้อมกัน
บรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร
อ้าว
เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา
ถึงชอบเอาเพลงนี้มาร้องไง สนุกมากครับ ชอบด้วยไหมชอบไหม ทุกงานเลยเพลงนี้ โอเค ขอบคุณทุกคนครับผม อู้ จ้า สวัสดีครับ ไปเรียนพิเศษมาเหรอครับไม่ไม่ไม่ได้โดดนะ ก็คือว่าเรายังเหลืออีกเพลงหนึ่ง รู้อีกแล้ว อะไรครับมีซุบๆอะไรกันครับผม ก็วันนี้อะไรนะ